ตามกรอบแนวทางดำเนินงานด้านความปลอดภัยทางถนนได้แก่ปฏิบัติการภายใต้หัวข้อ การป้องกันและแก้ไขนำมาวิเคราะห์หาสาเหตุและปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญในการเกิดอุบัติเหตุ เพื่อกำหนดแนว หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่านโอกาสนี้ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิด
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้วนะครับ ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรสระแก้วนะครับ ท่านอุบัติเหตุทางถนนในจังหวัดสระแก้วของเรานะครับนะก็คิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ ทุกๆหน่วยงานเนี่ยนะ
พูดคุยบรรยายที่สระแก้ว ก็ต้องขอบคุณทางผู้จัด นี้ประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงนะครับอาจจะสักห้าสิบนาที ที่จะให้ทุกท่านได้รับทราบนะประเด็นเรื่องของสถานการณ์เรื่องของแนวใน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 บางเรื่องนะครับแล้วก็มี หน้าที่อะไรบ้าง
ปลอดภัยถึงบ้านแน่นอนนะครับ ต้อง
อย่างต่อเนื่องนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับนะครับทุกๆท่านเพราะฉะนั้นจากการที่เราได้มาพอเรารู้ว่ามันมีสาเหตุอยู่ตรงไหนนะครับ ที่มันตรงจุดนะครับนะเราเริ่มจากการค้น